Three two one go
ไปเลยโอ้ยจะแพ้ไม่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 เลย
Three two one go
เฮ้ย เฮ้ยพ่อมาแล้วเว้ย เฮ้ยเป็นไงลูก เล่นเบเบเหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับพ่อ
นี่พ่อเอาเบเบของแท้มาให้
โอ้ยขอบคุณครับพ่อ
เป็นของแท้ชนะแน่นอนลูก
เอ้า ของผมสองคน
ใช่ใช่แล้วของผมสองคนนะ
แกไม่คู่ควรกับเบเบของแท้ด้วย ลูกทรพี ส่วนแก ไม่ต้องเล่นเบเบหรอกสาวหวานดีกว่าเว้ย
ไปไปไป
ลูกเล่นให้สนุกนะ
ครับขอบคุณครับพ่อ
มีอะไรก็บอกพ่อได้เลยนะ
ได้ครับพ่อ
ไปพ่อมาแล้วไปเลย
นี่ของแท้สวยไหมดูดิ สวยไหม
ขอลองจับหน่อยได้ไหม
เฮ้ยแกอย่าเอามือสกปรกแกมาจับนะเฮ้ย มาเรามาแข่งกันดีกว่ามาทีละคนมาเนี่ยมา ที two one go ฉันชนะเฮ้ยนี่ฉันลืมบอกไปอ่ะถ้าผมแพ้โดนมึงเอกนะ มานี่ มาเลย Three two one go ฉันชนะ นี่มานี่มานี่นี่มานี่โอ้ ไอ้พวกกระจอก ไอ้พวกของปลอม รอบนี้แข่งกันสามคนใครแพ้โดนมึงเองมาเริ่ม three two one go shoot เย้ฉันเป็นคนชนะ โอเคมานี่เลยมานี่เฮ้มานี่กันเลย เฮ้ย เฮ้มานี่มานี่อ๋ออ๋อ ไอ้ว่าของปลอม ของแท้นะ ฉันไม่อยากเล่นกับพวกแกละไอ้พวกของปลอม คนกระจอกเลย นี่นี่แต่ฉันน่ะจะให้โอกาสพวกแกอีกหนึ่งครั้งนะถ้าใครแพ้ต้องออกจากบ้านหลังนี้ไปยังไงล่ะ เอาล่ะ มา Three two one go shoot
ไม่ตื่นทำไงอะ
ถ้าพ่อรู้อะแย่แน่ แต่เราต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ พ่อ พ่อ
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 เฮ้ยไอ้ ลูกอาร์ตลูกอาร์ตเป็นไรลูกตื่นตื่นตื่นเฮ้ยลูกอาร์ตเป็นไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ดีๆก็สลบลงไปอ่ะ
ลูกอาร์ตตื่นเฮ้ยไม่ได้การแล้วพาลูกอาร์ตไปโรงพยาบาลก่อน ไปไป ไป ลูกอาร์ตลูกอาร์ตตื่นตื่นสามเดือนแล้วเนี่ยลูกอาร์ตยังไม่ฟื้นเลยใครทำอะไรลูกอาร์ตหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ลุงสองคนน่ะ ต้องดูแลลูกอาร์ตให้ดีนะเพราะลูกอาร์ตอ่ะจะเป็นคนรับมรดกคนต่อไป เนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวอาบน้ำให้ลูกอาร์ตด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อมา
รับมรดกคนต่อไปงั้นเหรอ ไป
อืมมีปัดหน่อย เอ้าสะอาดแล้วเช็ดตัวซะ
อ่ะเช็ดตัวแล้ว เช็ดตัวให้สะอาดหน่อย เช็ดตัวเสร็จต่อไปทาแป้งมามาช่วยกัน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 ทาแป้ง อืม อืม ได้หอมหอมทาแป้งหอมหอมเลย เมื่อกี้ฉันลืมแปรงฟันให้อ่ะเดี๋ยวฉันแปรงฟันให้นะอืม แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันจะได้สะอาดสะอาดอืม เอ้า แกตื่นแล้วเหรอเดี๋ยวฉันเรียกพ่อให้นะ
อย่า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 เสียงดัง ที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยว่าฉันแกล้งเป็นเจ้าชายนิทราไงล่ะ ฉันน่ะไม่อยากไปโรงเรียนเหมือนพวกแก
ฉันเองก็ไม่อยากไปอ่ะฉันขอเป็นเจ้าชายนิทราด้วยคนได้ไหม
โอ้ยไม่ได้ให้ฉันเป็นคนเดียวพอเดี๋ยวพวกนั้นสงสัยเอา
ถ้าแกไม่ให้ฉันเป็นอ่ะฉันจะบอกพ่อ
ก็ได้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปต่อ
อะไรอ่ะ แย่แล้วพ่อ พ่อพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยลูกอาร์ตลูกอาร์ตลูกอาร์ตเป็นไรหรือเปล่าลูกอาร์ต
พ่อคือต้น
ฮะต้นเป็นไรไปอีกเนี่ยตื่นไปหาลูกต้นไปหาหมอไป ลูกต้นนี่ก็สามเดือนแล้วนะยังไม่ฟื้นเลยเหรอเนี่ย ต่อไปเนี้ยพ่อจะดูแลลูกต้นกับอาร์ตเองนะ ลูกอาร์ต พ่อยืมหน่อย วันเนี้ยเดี๋ยวพ่อจะแปรงฟันให้นะลูกต้น แปรงฟันหน่อย อืม เฮ้ยสะอาดแล้วเอาลูกอาร์ตบ้าง อืม โอ้ เฮ้ยสะอาดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยลูกเว้นเรามาป้อนส้มให้สองคนนี้ดีกว่า
ครับพ่อ โอเคครับ
เอา ป้อนเลย
เออฉันป้อนนายเองนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไม่ได้เว้น
ทำไมอ่ะ
คนนอนอยู่อ่ะจะเคี้ยวได้ยังไงเรา
อ๋อเหรอ
นี่เดี๋ยวพ่อทำให้ดู นี่
อื
ลองเคี้ยวเขาก่อน
มอ๋อ
นะ
โอเคครับ
อืมเราค่อยป้อนเขา
อ๋อ
นี่
อืมโอเค
เข้าใจไหม
โอเคครับพ่อ
นี่ เดี๋ยวพ่อป้อนให้ลูกอาร์ตเอง อาลูกอาร์ต อืม อืม อืมลูกอาร์ต อร่อยไหมลูกอ้าว เฮ้ย
โอ้ยไม่ไหวเว้ย
ฟื้นแล้ว
โอ้ยพ่อผมขอโทษจริงว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าชายนิทราหรอกผมแค่ไม่อยากไปโรงเรียนนะพ่อ
เอาเอา
ผมขอโทษพ่อ
เฮ้ยไม่เป็นไรลูก
ผมไปโรงเรียนตอนนี้แหละไปแล้ว
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาป้อนลูกต้นกันต่อเถอะ
โอเคครับ
อืมช่วยเกี่ยวลูกต้นหน่อย
อร่อยนะ